สวัสดีครับทุกท่านผมพาทุกท่านมาชม ห้องประเภท Deluxe Honeymoon Suite นะครับ ที่สิตาบีชรีสอร์ทครับผม ห้อง สำหรับท่านที่ต้องการฮันนีมูน ลักษณะห้องพักนะครับเป็นห้องเตียงใหญ่1เตียงนะครับและก็มีด้านข้างนะครับจะมีโต๊ะเครื่องแป้งมีโต๊ะสำหรับเคลียร์งานนะครับแล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะครับส่วนด้านหน้าของเตียงก็จะเป็นโซฟา นะครับเป็นโซฟาสำหรับนั่งพักผ่อน แบบนี้นะครับ นี้เป็นโซฟาขนาดใหญ่เลยนะครับ ห้องก็ค่อนข้างกว้างมากนะครับ แล้วก็อีกมุมหนึ่งนะครับโซนด้านหน้าเตียงก็จะมีทีวีแล้วก็มี ตู้เย็นนะครับให้สำหรับท่านที่ต้องการ แช่ อาหารต่างๆนะครับ แล้วก็มุมหนึ่งนะครับก็จะเป็น อ่างจากุชี่นะครับ แยกโซนให้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกมุมหนึ่งที่เป็น ห้องน้ำนะครับผมพาไปดูในห้องน้ำ นี้จะเป็นซิงค์ล้างหน้า ครับมีอุปกรณ์เครื่องใช้ครบครันนะครับของที่จำเป็นต้องใช้ในห้องน้ำ แล้วก็แยกมาอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นห้องสำหรับอาบน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้อง ใช้ในการอาบน้ำมีฝักบัวนะครับน้ำอุ่นน้ำร้อนแล้วก็ขยับมาอีกหน่อย นะครับก็จะเป็นห้องที่เป็นห้องส้วม นะครับเป็นโถชักโครกนะครับ ท่านใดที่ต้องการมาเป็นคู่หรือฮันนีมูนหรือไม่ฮันนีมูนก็ได้นะครับแต่สนใจต้องการห้องพักแบบนี้ก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาได้ที่เว็บไซต์ www.tourkohlipesatul.com นะครับเราจะรวบรวม แพ็กเกจห้องพัก แบบ Deluxe Honeymoon Suite ไว้ให้ท่านแล้วนะครับ ซึ่งมีแพ็กเกจหลายๆแบบนะครับ ลองค้นหาข้อมูลได้ในเว็บไซต์นะครับ การตกแต่งนะครับภายในห้องพักก็แบบลวดลายไทยนะครับ แล้วก็มีเตียงใหญ่ ผมวนให้ดูให้เห็นชัดๆนะครับเวลาท่าน จะตัดสินใจจองก็จะได้ห้อง พักได้เห็นห้องพักก่อนที่มีการตัดสินใจจองได้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับ ตรงโซนด้านหน้าของห้องพักก็จะมีระเบียงยื่นออกมานะครับ มี โซฟา นะครับให้ท่านสามารถนั่งพักผ่อนตรงหน้าระเบียงได้นะครับมองไปไกลๆก็จะเห็นทะเลนะครับตรงหาดพัทยาของหลีเป๊ะแล้วก็ มีห้องอื่นๆนะครับที่เป็นห้องประเภทดีลักซ์ของสิตาบีชรีสอร์ทด้วยครับอยู่รายล้อมนะครับบริเวณนี้ นะครับให้ดูบรรยากาศข้างนอก ห้องพักที่เป็นห้องฮันนีมูนนะครับ Deluxe Honeymoon Suite ผมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นโซฟานะครับเข้ามาก็จะเป็นโซฟาแล้วก็มาเจอเตียงนอนนะครับทางด้านขวาก็จะมีโต๊ะ ทำงานครับ ทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับก็จะเป็นอ่างจากุชี่นะครับแช่ตัวอะไรต่างๆได้นะครับถัดมาก็จะเป็นโซนห้องน้ำครับผม ครับท่านใดสนใจอย่าลืมนะครับเข้าไปดูในเว็บไซต์ www.tourkohlipesatul.com นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับและก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องทริปน่าไปแน่ด้วยนะครับ